ใส่ชุดแดงแต่งหน้าไปงาน อันดับแรกลงตัวเซรั่มเอนไซม์ใช้น้ำมันหยดทิพย์นะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์เข้มข้น 4 หยดเลย ค่อยนวด ให้ตัวมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นตัวนี้ซึมลงที่ผิวเราอย่างอ่อนโยน ลง oil เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีตัวช่วยที่จะทำให้ผิว ฟูเด้งเร่งด่วนสำหรับการแต่งหน้าไปงาน ก็คือต้องกระตุ้นผิวนิดนึง เราก็นวดหน้าขึ้นไปแบบนี้นะคะ จากด้านล่าง ยกกระชับขึ้นไปจากแนวกราม แบบนี้ไปที่หู ข้างแก้ม เพื่อกระตุ้นมัดกล้ามเนื้อชั้นใต้ผิวหนังของเรา มีอาการออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้านั่นเอง เพราะว่าเราแสดงอาการทางใบหน้าทุกวัน ยิ้มหัวเราะอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดริ้วรอย ร่องแก้ม แล้วก็ตรงหว่างคิ้ว เพราะฉะนั้นนะคะ นอกจากการที่เราจะกระชับรูขุมขนแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ การกระตุ้นกล้ามเนื้อใบหน้าเราให้ได้รับการบำรุงเพื่อเป็นเคล็ดลับในการผิวเด็กเด้งนั่นเองนะคะ แล้วก็นวดคอแบบนี้ นวดขึ้นนะคะ แบบนี้ทำให้คอเราไม่เหี่ยวนะคะ หลังจากที่เรานวดหน้ายกขึ้นจากข้างล่างลงข้างบนแล้วนะคะ นวดจากคอขึ้นไปแบบนี้แล้วนะคะ อย่าลืมเดนน้ำเหลืองหลังหูด้วยแบบนี้นะคะ เดนน้ำเหลืองหลังหูด้วยแบบนี้ ใบหน้าก็จะพร้อมสำหรับการแต่งหน้าให้ติดทนเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนวดหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงกันแดด ตัวนี้จะเป็น Bright Up ขึ้น 1 โทน ลงกันแดดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะใช้รองพื้นเป็น cushion Neo Matte ของ Laneige สี N21 สีเบจผิวขาวเหลือง เนื้อ cushion เขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แตะไป 1 ครั้ง กดนะคะ แล้วก็ tap แบบนี้ tap ไปเรื่อยๆให้ทั่วใบหน้า ตัวนี้ก็จะผิวขาวขึ้น 1 ระดับเหมือนกัน ค่อยๆ tap ไปด้วยฟองน้ำที่ให้มา ก็จะได้เป็นงานผิวฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลี ไม่ต้องรอรองพื้นเซ็ตตัวใช้สี 01 ของ Maybelline Sensational Liquid Matte เป็นลิปสติก แล้วก็กดแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้กลืนไปกับรองพื้น จากนั้นลงแป้งฝุ่น Laneige เป็น Translucent เป็นแป้งฝุ่นแบบโปร่งแสงไม่ drop ระหว่างวัน ลงพู่กันด้วยแปรงพวงนะคะ แบบนี้จุ่มแป้งหนึ่งทีแล้วก็ปัดให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ คอนซีลเลอร์ของ NARS สีคัสตาร์ดบริเวณหัวตาเพื่อให้ตาดูสว่างใสไม่เหนื่อยล้าค่ะดินสอเขียนคิ้วจะเป็น Browwit ใช้หัวแปรงสำหรับปัดคิ้ว แปรงให้สีคิ้วฟุ้ง แล้วก็ดูเป็นระเบียบมากขึ้นแบบนี้นะคะ ใช้แปรงหัวตัดระบายตรงหัวคิ้วเพื่อให้หน้าเราไม่ดูดุจนเกินไป เพื่อให้หน้าดูละมุนมากขึ้น ใช้แปรงด้ามเดียวกันลากลงมาจากหัวคิ้วเพื่อเป็นการไล้ดั้ง ใช้แปรงหัวตัดแบบนี้จุ่มสีเข้ม แล้วก็ลากเชื่อมตรงจมูกที่เราทำโครงไว้จากหัวคิ้วลงมา แล้วก็ด้านใต้แบบนี้ค่ะ ใช้สีสว่างตัวนี้ค่ะ แต้มบริเวณนี้ แล้วก็ลากขึ้นไป ให้หน้าพุ่ง ตัวนี้ก็จะเพิ่มมิติ ตัวนี้ของ Intuit นะคะ จะเป็นแบบฝุ่น หาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ Intuit ทั่วไปเลย หน้ามีมิติมากค่ะ ทาอายแชโดว์ shimmer สีชมพูนูดตัวนี้ด้วยพู่กันหัวกลมแบน ทำเป็นสระอิทั่วเปลือกตาแบบนี้ค่ะทั้งสองด้าน ลงสีน้ำตาลเข้มตัวนี้เพื่อที่ทำให้ดวงตาดูคมและมีเสน่ห์ขึ้นทางหางตาเป็นตัว V แบบนี้ค่ะ แล้วก็ blend สีให้เข้ากันนะคะ ลง inner liner สีดำชิดขอบตาจนถึงกึ่งกลางตา ลง inner liner สีขาวจากหัวตาไปถึงกึ่งกลางตา กรีดอายไลเนอร์ให้ชิดขอบตามากที่สุดเส้นให้เล็กแล้วก็ตวัดหางค่ะ สวิงหางออกไปลักษณะนี้นะคะ top แก้มบนสุดด้วยสีชมพูของ KMA อีกทีหนึ่งนะคะ ปัดแก้ม top บนสุดด้วยสีชมพูไม่ต่ำกว่าปีกจมูกเพื่อให้หน้าดูเด็กขึ้นจุดสูงสุดแก้มตรงนี้ทั้งสองข้างนะคะขนตาบอกต่อเบอร์ 19 ด้วยกาว BSC สีดำค่ะ ทาลิปสติกสีแดงสดเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ บนสุดได้สีทองกึ่งกลางตาแบบนี้ค่ะ Finish look ในการแต่งชุดเดรสสีแดงทาปากสีแดงสำหรับวันนี้ค่ะ